ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เข้าพบหารือต่อนางนาดาอันนาชิปรองข้าหลวงใหญ่นะคะเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติแสดงความเพื่อไปแสดงข้อมูลหลักฐานแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ โดยนายมาริศนะคะได้ยื่นหลักฐานทั้งเอกสาร แล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์การละเมิดสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงทั้งการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าการโจมตีในเขตพื้นที่พลเรือนการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ขัดต่อข้อตกลงระหว่างประเทศหลายฉบับเลยค่ะโดยรองข้าหลวงใหญ่นะคะก็ได้กล่าวแสดงความขอบคุณที่นายมาริศค่ะได้เดินทางมาด้วยตนเองนะคะทำให้สามารถพูดคุยสอบถามได้โดยตรงและเป็นการแสดงความจริงใจและจริงจังในการแก้ไขปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชนนอกจากนี้ค่ะยังมีหนังสือตอบกลับเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญเกี่ยวกับการใช้การสื่อสารในทางโฆษณาให้ชวนเชื่อเพื่อสร้างความขัดแย้งในหมู่ประชาชนด้วยทำให้เกิดความแตกแยกปลุกปั่นให้เกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายมากยิ่งขึ้นค่ะ